เยอะ
จะได้ยืมกันมั่ง สมมติ เอามาสิบหกให้เพื่อนต้องยืมหกสิบกันไหม
ใช่ ได้จำได้
เอาของโรงเรียนด้วยอะไรด้วยก็ก็น่าจะได้เนาะ คนไหนที่มีเยอะก็ให้เพื่อนยืมหน่อย อ่ะนะคะนี่ สิบเห็นไหม
สิบ
อืมเนี่ยให้แบ่งให้ได้แบบนี้นะข้างละห้า
ข้างละห้า
ได้สิบ
ปล่อยไว้สิบเอ็ดที่ไว้ตัด
สิบเอ็ดนี่ไว้ตัดอ่าเนี่ยถึงบอกว่าถ้ากิฟไปเสียหมดเนี่ยอะไรตัดเพราะฉะนั้นช่อนี้ต้องไว้ตัดนะคะอ่าไอ้ตัดเนี้ย
อืม โอเคโอเคโอเค
ไอ้ตัดทุกครั้งว่าฉีดน้ำนะ
ครับ
การที่ว่าตัดผมตรงกับผมไม่ฉีดน้ำ กัดฉีดน้ำกับไม่ฉีดน้ำตัดไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องให้ฉีดน้ำทุกครั้งที่เราตัด อืม อย่างนี้ นะคะตัด
เอาเสร็จแล้วนี่
แล้วก็แบ่งมาทีแบ่งทีละช่อทีละช่อตัด
อืม
เอามา
ยาวมามันหวีไม่อยู่
นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ เพราะถ้าหนามากก็ไม่ได้ผมอ่ะการแบ่งอันนี้เราให้เปียก
โอ้โหนี่ผมยาวเนี่ย
นะคะ อันนี้หวีซอย อย่างนี้นะคะ นิ้วเนี่ย
เรื่องยังไงวะเนี่ย
กับหวีมันต้องลากมาตามกันถ้าไม่ลากตามมันจะจับปั๊บเสียบเนี่ย มันจะไม่เสมอกันแต่ถ้าเราหวีแบบนี้ ดึงให้ตึงนะคะแล้วก็ตัด ห้ามยกยกบาง ถ้าตัดบ๊อบดิ่งลงล่างเลยศูนย์เป็นศูนย์ไปเลย
อืม
นะคะถ้าแบบนี้เราดึงเอาแบบนี้ตัดจะไม่เท่ากันบางปลายยาวข้างบนสั้น
ตายยัง
นะคะแต่ถ้าดิ่งอย่างเงี้ย จะเท่ากัน ก็เรียกว่าไปศูนย์นะ อ่า
อันนี้บล็อกตรงใช่ไหมครับอาจารย์
บ๊อบตรงให้ตัดให้ตัดปลายผมก่อนต้องบอกว่าเดี๋ยวผมอยากตัดปลายผมนิดนึงพี่
บล็อกตรงธรรมดาใช่ไหม
ทำยังไงวะเนี่ย นะเอาแบ่งแบ่งให้ได้ข้างหลังก่อน
ต้องแบ่งอย่างนี้ก่อน ครับ
สิบช่อ
อืม
ถ้าไม่งั้นก็รื้ออันนี้เอาที่ไป ข้างๆไป
คือคือที่แบ่งไว้เนี่ยเราจะตัดนี้เสร็จแล้วก็เอานี้ออกแล้วตัดแล้วตัด
ใช่ตัดไปทีละช่อทีละช่อเนี่ยสมมติตัดช่อนี้แล้วก็ไปตัดช่อนี้ตัดช่อคือตัดหัวหัว
อ๋อ ทีละช่อทีละช่อ อืม
ไม่ใช่ว่าแบ่งมาครึ่งหัวแล้วตัดนะหรือว่าตัดทั้งหัวไม่ใช่นะ ถึงตัดปลายก็ต้องแบ่ง
ครับผม
นะเออเอาแบ่งให้ได้ก่อน
ถ้าเราตัดช่อนี้ถ้าเราตัดแค่นี้ช่อต่อไปเราตัดแค่นี้
ใช่นิดนึงนิดนึงยาวกว่านิดนึงยาวกว่านิดนึง
ดึงตรงดึงตรงดึงตรง ครับ
ถ้าสมมติเราตัดช่อนี้
อ่า
ช่อนี้เราตัดประมาณนี้นะ ช่อต่อไปเนี่ยต้องยาวมาประมาณครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วของช่อนี้
ยาวกว่านี้เหรอ
ยาวกว่านี้สิเพราะว่าเวลาเราไดอ่ะผมอ่ะ
มันเองลงเยอะเองมันเยอะมันเยอะมันเยอะเราได้ทำไม่ได้
ข้างล่างอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยโดนไดมันก็จะวนโดนข้างบนช่อล่างเนี่ยพอเราไดเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยไดช่อล่างไม่ค่อยโดนไดผม อันนี้ช่อต่อไปช่วงกลางกลางหัวมันจะโดนไดพอโดนไดปั๊บผมมันก็จะหด หดปั๊บถ้าเราตัดเท่ามันก็จะเหลือข้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเหลือ ตัวเนี้ยเหลือแต่ถ้าเราตัดข้างล่างไอ้สั้นครึ่งนิ้วอ่ะ
ลองฮะ
ถ้ามันหดขึ้นไปมันก็จะคลุมพอดี โอเคไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับอาจารย์
จะยังไม่เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจแต่มันมันเยอะไงมันเยอะช็อตเราจำไม่ได้
เอานี่เขาต้องให้แบ่งผมก่อนถึงจะตัด
เอาแค่แบ่งผมก่อน
อ่ะ
เอาแค่แบ่งผมก่อน
ให้แบ่งผมก่อนถึงจะตัดได้ไง
น่าจะเป็นวันนี้เลย
ไม่ตัดไม่ได้
เอาแค่แบ่งก่อนใจเย็น
เอาแบ่งให้ได้ก่อนแล้วและอย่างนี้เขาเรียกว่า
ใจเย็น
เอาเป็นวันนี้เลย
นะคะ ข้างหน้าข้างหลังแบบนี้ไม่เชื่อมกันเนี่ยเขาเรียกว่าแบ่งขาดตอน
แบ่งขาดตอน
ใช่แต่ไม่เชื่อมกันข้างหลัง
ไม่ใช่ตัดตอน
แต่ถ้าซอยนะเดี๋ยวตรงนี้ถ้าสมมติเราช่อนี้เราไว้ซอย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเว้นตลอด นั่นเขาเรียกว่าเชื่อมกัน
เชื่อมกัน
ดูใหม่ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกป้าไม่มีปัญหา
นั่นไม่ขาดตอน นะคะ ถ้าบล็อกเนี่ยยังไงก็ขาดตอนเธอจะไม่เอามารวมนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ตัดต่างหาก
ครับ
เนาะ
ได้ตามสบายเลยไม่มีปัญหา
ยากนิดนึงแต่ว่าก็ถ้าทำได้ก็โอเค แต่ว่าพอไปถึงออกหน่วย เขาบอกว่าตัดยังไงแล้ววะ ต้องจำไม่ได้ ต้องจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลา
เหนียวเลยอาจารย์
อาจารย์สอนวันนี้ประมาณเกือบสิบทรงเนี่ย
หวีหวีไม่มีเลย
เวลาไปตัดเนี่ยจำไม่ได้ ไม่รู้เอาทรงอะไร
ลองตรงก่อนเลยยัง